สวัสดีครับผม Project Gamer นะครับ วันนี้เราจะมาตี เอ๊ะไม่ใช่สอน PVP หรือสอนตีนั่นเองนะครับ สอนตีให้ไกล เจ็ดถึงแปด บล็อก ก่อนอื่นเราจะมาสอน ไม่ได้สอนมาทดลองมุมหนึ่งนะครับ มาสอนนั่นแหละ นะ มุมหนึ่ง มุมหนึ่งจะลองตีให้ดู อันนี้คือ หนึ่งบล็อกสองบล็อก สามบล็อก โอเคสาม สองบล็อกยังตีสบาย สามก็ตีสบายครับ สี่ยังก็ตีสบายเหมือนเดิม เหลือ ห้าบล็อกแหละตีไม่โดน แต่ถ้าเป็น ชิวๆกดตรงตีนนะครับ มันจะโอเค เอา บล็อก อ่ะเจ็ดบล็อก แปดบล็อก ไม่สอนเว้ยกดตรงไหนไม่บอก เอาไว้ หนึ่งหมื่น sub ตอนนี้เรายังมีสองร้อยรอหนึ่งหมื่นนะครับ ถ้าหนึ่งหมื่นสอนแน่ พูดจริงไม่ได้หลอก ทำให้ดูหลายๆครั้งทำให้ดูครั้งเดียวก็ได้ โอเคตีสองครั้ง ไม่ดูหรอกโอเคนะครับแปดบล็อก ก็ กดตนส้นตีนมันจะแรงนะครับเอ้ส้นตีนมันจะไกลนะครับ ผมจะไม่สอน ผมจะไม่มาตีแปดบล็อกนะครับเดี๋ยวรู้กัน เนี่ย เด็กใหม่อาจจะมองไม่เห็นทางครับ ไอชอบ เอ็น พี ซี นะแต่ถ้าเล่นในเซิร์ฟเวอร์จะเห็นชื่อคนมันจะง่ายกว่า เนี่ย เด็กใหม่จะไม่รู้ทางให้ให้ให้เอียงเอียงนิดหน่อย แล้วไปกดข้างๆมันก็เหมือนกันหมดเลยครับ เนี่ยเนี่ยมันตีนี้ นะครับกดตรงไหนก็ได้มุมสองง่ายๆนะครับ ใครทำก็ทำได้ ก็ มันง่ายมากนะครับ แต่ ถ้าผมจะสอนหาโปรนะครับ ว่าใครโปร ผมก็ชื่อโปรเหมือนกันนะครับ โปรเจกต์นะครับโปรเจกต์มือ นี่คือโปรนะครับ เนี่ยโปรมันจะตีถึงตรงนี้ ประมาณ เนี่ยประมาณครึ่งบล็อกของแปดนะครับ แล้วก็ตีชิวๆอย่างเงี้ยกระโดดตีเลย อย่างเงี้ย มันตีชิวๆมากครับ มุมสองมันตียากกว่านี้ เห็นไหมครับ นะครับ วิ่งไปวิ่งมาตีอย่างนี้เลย นะครับ เนี่ยกระโดดไปกระโดดมาอย่างเงี้ยนะครับ มุมสองมันจะกระโดดตียากนะครับเอาชิปผาย นะครับวางก่อน ก็อันนี้เป็น trick เล็กๆนะครับ trick สอน PVP ใครๆก็เอาไปทำได้นะครับ โอเค ก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่ สอน PVP นะครับ อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ถ้าอยากให้เพื่อนๆคุณรู้ อย่าลืมกดแชร์นะครับ แล้วกดติดตาม กดติดตามพูดไปยังวะ เออ กดกระดิ่งไปนะครับ อย่าลืมหนึ่งหมื่น sub สอนตีแปดบล็อกนะครับ ก็ เดี๋ยว bye bye กันก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวปรับเป็น Survival ก่อน ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ครับ